จะมี การมาก แนวอยากแนวกินเยอะมาก กีฬาสีโตเกียวปีสองแนวอยากแนวกินลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปรีวิวว่า มีแนวกินอะไรบ้างแต่ตอนนี้รถ food truck เต็มไปหมดเลย food truck อาหาร food truck เยอะมากโอ้โห อุ้ย ทำดีๆหน่อยข้างล่างนะมันอุดรูดโอ้ย คุยให้คุยคือแห้งให้ ร้านแรกของเราคือร้านอะไรจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวจ้า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับแซ่บๆครับบอส
ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ โอ้โห ร้านอะไรนี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิม ของบ้านอะไรบ้านแม่คำน้องยูรี บ้านคำแม่น้องยูรีมีก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟอยู่ที่งานกีฬาสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อยากกินอยู่ด้วยว่าตันดังไหม มียังแก่ตันดังปะ
เอาเป็นห่อนบ่ค่ะบอล เป็นของของร้อนบ่
อะไรร้อนบ้างเลยจ๊ะ
อะไรร้อนมีน้ำผึ้งมะนาวมีพวกกาแฟร้อน
อะไรพุ่งมะนาวก็ได้
ได้
เนาะอุ้ยบอ เอาเป็นกาแฟดีกว่า
กาแฟร้อนนะคะ
กาแฟเป็นกาแฟอะไรอ่ะ
เป็นเนสกับโบราณครับ
โบราณร้อนมันได้ไหม มันต้องมันต้องเย็นถ้าเป็นโบราณมันต้องเย็นใช่ไหม
มันมันมันจะร้อนไม่ค่อยมากเท่าเท่าเนสอะ
เอาเนสก็ได้จ้ะ เนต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  อันนี้มาจากบ้าน
มาด้วยกันครับมาด้วยกันครับแม่คิงครับ
แม่คิง อ๋อ
โซครับ
แบนโซ อ๋อพี่นี่แบนโซ กินฟรีเลยพี่น้องกินฟรีด้วยเนี่ย ทานฟรี งานกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมงานกำลังจะเริ่มแล้ว ขบวนพาเหรดตะแรกแตกชึ่งกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้จากพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีเป็นลูกชิ้นย่างมาแล้วนะครับ กินข้าวมือพอเบิดพี่ต้องได้กินหลายแห้งกูนะ อาหารเยอะมากทำไงดี อ๋อแล้วหมดก็เหลือแค่นี้เนาะ ข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นขนมจีน อันนี้เป็นน้องๆนะครับสวัสดีนะครับ ร้อนไหมนี่ชุดเป็นตะร้อนมาก สวัสดีครับชุดเป็นตะร้อนเป็นตะเอ้ามากเกียร์สคริปต์เกียร์สคริปต์ยังนี่ กินข้าวเด้อ กินแล้วใช่ไหมครับน้องๆกินแล้วน้องกินอีกกินอีกคุณอะไปกินย่างกินเบิดลวก เดินเสร็จแล้วก็กินอีกรอบหนึ่งเด้อค่อยกลับ สวัสดีนะครับ ขบวนพาเหรดโตเกียวปีสองอุ้ยปีเมื่อกี้ไม่รู้ได้มาหรือเปล่า มีแต่คนหุ่นดีๆ อิ่มกินข้าวยังไปกินแห่เสร็จเราไปกินอีกเด้อไปย่างเสร็จเราไปกินรอบนึงนี่เมื่อเด้อกินได้หลายนี่มาเบิด อันนี้เป็นอุปกรณ์เดินขบวนนะครับ อุปกรณ์เดินขบวนพี่น้อง เป็นงานบริเวณงานนะครับ ไอศครีม ไอศครีมจากอุ้ย เป็นบัตรเขาให้เกียรติไอศครีมไหมนี่ตันดัง กินแก้บัตรได้อยู่นะ โอ้โห พี่บ่าวบอกเขาปักหมุดขายตัวให้หน่อยพี่พยาบาลฟินแลนด์น่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเพราะไม่หมด อันนี้อะไรจ้าเนี่ย ว้าวอุ๊ย รถ เครื่องดื่มหลายแห้งบ้านฮักแดนเซอร์บ้านฮัก เต้าหยี โอ้โหฉันว่าไม่หมดแน่เลยอ่ะคืนนี้เพราะอันนั้นมัน แม่บลาคามาอาจจะบเลือกกันเลยนะ อันนี้อะไรนี่ โออิชิ โอ้โหข้างหลังอะไรนะอุ้ยอยากกินจัง แต่ว่าตันดังจุง อยากกินจุงแต่ว่าตันดังจุง อันนี้อะไรจ๊ะ ว้าว ตุ้งแช่ตุ้งแช่นะจ๊ะ อันนี้ของใครเนาะนี่เอาออกแค่นี้ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ งานไม่ใหญ่นะคะงานเล็กๆงานเล็กๆ เบ้นไปใช่วะ ปักมือขายตัวให้แน่ ปักมือขายตัวให้แน่พี่นุ่มนะลูก อันนี้ของ อันนี้ก็ไม่อยากบายกูไหน มาข้อข่ายไง โอ้ ไม่มีอะไรแล้วขี้เกียจพูดแล้ว บรรยากาศในงานนะครับบรรยากาศในงาน ถึงหน้าฝนแล้วเราก็มีกิจกรรมในร่มเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะฝนตกแล้วนะครับ
สาม เอ็กซ์ แอล อาจจะไม่มีนะ
คอฟฟี่แล้วกัน ปลาหมึกไข่ตัวไหแน่ ห้องข้อจะแตกไม่ได้ยินฉันเลย
ว่ามันอย่างนี้แต่เสียกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ไปฟังแต่แล้วแต่สาระ กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษห้าให้ห้าให้ จัดขึ้นนะครับก่อนจะปิด ก่อนจะปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตวงใหญ่เราก็จะมาเป็นที่นี่ก่อนนะครับ แจกเสื้อนะครับ
ยูริไม่มา
อะไรเขามีอะไรสงครามอะไรกันตอนนี้น่ะ ตาข้างล่างเขียวมากอุจูอยู่
ไม่เห็นจะมีชุดอะไรกันกับเขาบ้างเลย
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับไว้เป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับเป็นกีฬา เป็นกีฬาวอลเลย์บอล รอบ
เบื้องหลังเหลือใครบ้างทีมทีมพี่ ทีมพี่ต้องเหลือใครคะ พี่ต้อง พี่ต้องพี่ปูใช่ไหม
เสี่ยวปีปลีปีมาก
ใช้อะไรบ้าง
ฝากเชียร์สีเหลืองไงด้วยครับ
ทุ่งเท่ากับเรื่องตี
คุณเท่าสีเหลืองครับผมวันนี้
ใส่เสื้อสีจะได้เล่นกับเพื่อนนะคะแต่เสื้อขาวไม่ต้องห่วงนะคะเสื้อขาวก็จะได้เล่นกับสีเหมือนกัน
บอสสีอะไรครับเนี่ย
มีสิทธิ์เลย
สีกลางสีขาว
สีกลางสีขาว
ไม่มีสีไหนเป็นเป็นคน
เป็นคนกลาง ว้าวตัวตัวโอเคเย่
เย่ เดี๋ยวจะเริ่มตัวเดี๋ยวจะเริ่มเดินขบวนพาเหรดแล้วนะครับ กีฬาสีประจำค่ายปีสองนะครับ สร้างความรักความสามัคคีสร้างรายได้กลุ่มปิดนะครับพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็ อย่างที่บอกว่าโครงการของเรามันก็ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะเราจะปิดวงช่วงกลางเดือนแล้วปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตเราเพราะว่าฝนตกแล้วหนึ่งแหละมันก็ออกงานไม่ได้เวทีตั้งไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่านะครับผมจึงก่อกำเนิดนะครับ คอนเสิร์ต ออนไลน์กลุ่มปิดออนไลน์ ปาด สียังนี่ เอ้าคนละสีเมา สีเดียวกันบอลคนละสี คนละสีได้หรือคุณบอก
ก็อยู่กับบอสบอสขึ้นรอกว่าวะ
เอาจะพูดดิ จะพูดดิ ทั้งตีไปเที่ยวลาวไหมล่ะกลางเดือน
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะซักซ้อมนิดนึงนะค
ว่างไหม
ไม่รู้คิวงานก่อนก็เผื่ออาจารย์ตุลรับงานไว้
ะ ทุกคนมาครบยัง
งานเยอะเหรอ
ไม่ค่อยมีครับ
ตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มในสีนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่จะพาไปเที่ยวไม่ให้หรอก
เดี๋ยวขอซ้อมกับ
เฉพาะนักดนตรีไม่เกี่ยวนักร้อง
ทีม ดุริยางค์
อ๋อครับ
สีอะไร
สีเขียวครับ
ไหนดูสีแผกสิ
สีเขียว อันไม่ยากเขามากมองสีเขียวครับ
อย่างกันนะ
สีเขียวครับ
ผู้เฒ่าเอิญสีเขียว
แม่นะครับสี
ใส่สีแพงไหนเอฟซีเขาเบอร์สีแพงไหม
เดี๋ยวเขาสิบอกเข้าใจ ไม่มีครับมีแต่พุง
โอ้เนาะ
สีอะไรจ๊ะ สีเหลืองใครเอาให้เจนนี่บ้าง
มันขึ้นไปมันขึ้นไปอะไรอยู่ใส่มากนี่ คือมาสายขาคือมาใบสองขาอาบูไทย ตกอยู่ใส่ ฝนตกพะนะคือบนอยู่นี่คือบนตก แต่เราไม่อยากอยู่ไกลหลายอ่ะ นี่ดีนะ เดี๋ยวไปกินครับกินคอฟฟี่แป๊บนึง
อ๋อโอเค
ตันดังอยู่
กินน้ำไหม เอาน้ำก่อนดีครับ
ถ้ากินน้ำอันนี้บอสจะเป็นอยู่ มันจะโพส อาหารเยอะมากเลยอ่ะจริงๆนะ อาหารหลายแห้งพี่น้อง อันนี้เป็นทีมน้องๆจาก โรงเรียน จากโรงเรียน
กัลยาณวัฒน์ครับผม
กัลยาณวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกัลยาณวัฒน์ครับ
อันนี้คุณครูนะครับ
กัลยาณวัฒน์ครับกัลยาณวัฒน์
กัลยาณวัฒน์พี่น้องมันคนเมืองหาพันธุ์แบบนั้นนี่นะ
นี่ครับคุณครู
มือนี้เขาเรียนเพลงอย่างไรครับคุณครู
คิวคิวน้องเป็ดครับคิวน้องเป็ดครับ
ปีก่อนใช้รุ่นนี้ไม่เลือกคนละรุ่นแล้ว
คนละรุ่นครับ
ไปหมดแล้วบอกเลือกขั้นหมดแล้วบอก
ไปหมดแล้วครับ ตุยหมดแล้ว
<laughs> เปลี่ยนชั้น
ยัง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 เอายังยังเดี๋ยวเอาเลื่อนเลื่อนชั้นเลื่อนชั้น
อันนี้อันนี้ชั้นอันนี้ชั้นไหนครับนี่
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นมอต้นครับ
มอต้นอ๋อชั้นมอต้น อันนี้มันเคยเห็นหน้าที่ไหนกันไม่รู้คนนี้ เคยเห็นหน้าใส่บูหาคุณ หาคุณมาก นี่นะครับแต่แรกแท็กชื่อเต็มตัวแล้วนะครับ แต่แรกแท็กชื่อเต็มตัว งานเราไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าเราก็ขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์เพราะว่าเพื่อหล่อเลี้ยงชีวาให้กับน้องๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกงานบ่มีแต่ว่าผมกับมีหาสั่งให้เขามีรายได้แต่งานช่วงนี้บ่มีเพราะว่าอย่างที่พี่น้องฝนตก เออแต่ว่าสีงานสิบคอนเต็มเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับตุลาพฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกาธันวางานเต็มเดือนงานเข้าแบบรัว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  เอา สวัสดีจ้า เอาไป ไปสู่กันแม่ไม่ได้ตกรถ ท่านไปไหนบ้างล่ะ
เอาของลงก่อน
แม่เอาอะไรมาฝากต้อนลูกนี่
เอามาเยอะแยะ
มายกของซอยอันอันนั้นแน่ ใช้แม่น้องแน่ แม่กล่องอะไรนี่
เดี๋ยวเปิดให้
แม่มันคือกล่องอะไรอ่ะกล่องเงินเหรอ
โอ้ยกล่องเงิน
ว้าว
อ่า
นาอีทเวอร์ว้าว
ปื๊ด
โอ้โห แม่ปิดก่อนแม่ลามันค่อยมันค่อยไม่เหยปิดก่อนก็ได้
เยอะนะเนี่ย
โอเคให้น้องยกช่วยก็ได้พี่เจ
เยอะนะคะ
ไหน ปาดเปิดประตูขึ้นได้ลูกดันขึ้นได้ลูกเออ อันมันบอกออโต้บอกประตูรุ่นนี้ ออโต้อย่าขึ้นเอามือ <laughs> ดันมา แม่รถแม่มันคือบอกออโต้ประตูพระไทยเนี่ย
อะไรคะ
มันก็เลยใช้มือดันเอา
บอลูคือการมาค้นขับรถเขา อยู่หน้ารถก็มีอีกนะลูก ไว้ทางหน้ารถพี่พี่พี่เห็นรถ
ให้ลูกฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นลูก
ไปฝั่งนู้นลูก
จะได้จะกินเบิร์ดละแม่แล้วกินมาหลายแท้โตเกียวมิวสิกนี่ อย่าลืมสมัครกลุ่มปิดนะครับอุดหนุนน้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกขนมจีนขอบคุณพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีขอบคุณบ้านฮักแดนเซอร์แดนเซอร์บ้านฮักศิลปินต่างๆนะครับ ตอนนี้เราไม่รีบแต่ว่าเรากดดันกล้องอยู่นะครับเพราะบ่ายสามแล้วเนาะ ขบวนพาเหรดร้อนมากตอนนี้เนาะ เข้าใจไหมครับ
ครับผม
ขบวนพาเหรดมาร้อนแต่เที่ยงเนาะ
ครับผมครับผม เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ขายต่อไปรถนี่ขายต่อมานี่เซ็งมานี่
บอบอครับผมเอาขายพี่ครับครับเรื่องขายขายอยู่ครับ
ขายไปยังเงินมือประอยากสิเฮ็ดยัง
มีเงินเลยครับบอสเบิร์ดนะครับ
ไผ่สิบ ตากล้องรับเรื่องของประเทศไทยไผ่สิบรวยฉันเจ้าบรวย อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับกีฬากีฬาเป็นทั้งหมดสามสีเป็นกีฬาวอลเลย์บอลมีการแสดง นะครับมีโชว์เสียวมีแล้วก็มีหนุ่มๆฟินคลับมาเดินขบวนด้วยวันนี้นะครับสวัสดีจ้า
รีบเข้ามาบอกเลย
ลูกชายเจ้ามันเป็นยังไงก่อ
อุ้ยเขาเป็นโรคอินเทน
มัน อ๋อเป็น
เอามันมาอยู่นี่เด้
ข้าวความเพียงพอ นอนไม่นอนไม่พอ
บอสนี่ตรวจไป
ตรวจแล้ว
เขาเข้าเว้นระยะห่างกัน
บอฉันบอมีเด้ ถ้าปลอดภัยเด้ ถ้าไม่ได้เป็นสิ่งไอ้แก่เด้
เสียดาย
ไม่เป็นไรหรอก
บอสมาหรือยังคะ
เขาก็มีแต่ชื่อเขามีแต่ชื่อ
เขามีซื้อมาอยู่ เดี๋ยวถ้าพ่อพ่อบอกเด้อ
ตอนนี้มันเยอะไปหมดแล้ว
มันหลายเนาะตอนแรกยานมาพ่อเนี่ยแต่ว่าใครรู้แม่แม่เพิ่นเอามาเสริม
แบ่งแบ่งงานหนาวแน่ แค่มันเกิดแค่มันเกิดผู้นั้นนะ
งานบอลนั่นล่ะ งาน
งานใหญ่ๆนั่นน่ะตุ้มๆแน่อย่าเสียหน้าเสียตาบ่ได้เด้
เออที่จัดให้ดอก ที่จัดให้ดอกเดี๋ยวที่บอกพี่ขวัญให้
<laughs> แม่น้องก็ได้มาฝากมาตอนพี่น้องเอ้ย อันนี้อันนี้กรรมการอันนี้ผู้มาตัดสินมาครับเนี่ย อา สวัสดีนะครับ ผู้มาตัดสินการแข่งขันนะครับผู้ตัดสินนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรรมการ กรรมการขึ้นมารอเถอะ สามคนแล้วใช่ไหมครับ อ่าอายุเท่าไหร่ครับนี่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหน้าขาวขาว แม่ตั้งไหนตั้งเออตั้งเอียงกันนี่ก็นี่อะไรเอียงนี่ก็ได้นี่ อย่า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 ไปไหนไหลมันจะบ่เห็นแล้วกิน ปาด อันนี้คือถุงอะไรอ่ะแม่
อ่าอยู่ในนี้มีน้ำมีนมมีขนม แล้วอยู่นู่นก็เป็นขนมอีก
อ๋อเป็น เป็นเบรกเป็นอะไรเลยเหรอแม่เป็นแบบ
ค่ะเป็นเบรก
เป็นชุดเลย
เป็นที่เลยเผื่อแบบว่าใครหิวยกไปก็คือหยิบได้เลย ยกไปแล้วไปอุ่นได้เลย แล้วก็ขนมอยู่นู่นต่างหากนะ บางทีกับพาม่าด้วยของยายแล้วหลุมซ้ายผุนไปไทยเห็นเก็บที่คุณเบิ่งเนี่ย
แต่ร่างกายสดอยู่คนดงคนดงหามือเลย
สวัสดีค่ะวันนี้แม่หนอมมาให้กำลังใจลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
เอาแม่ฮะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่หนองมาให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้กำลังใจลูกชายแล้วก็มาให้กำลังใจลูกๆโตเกียวทุกคนย่านลูกว่าได้อยู่ได้กินแตงมาเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มโต๊ะอยู่เนี่ย
เต็มโต๊ะ ฟ้ากับบ่เบิด
สิกินอีหยังเพราะแบบคนนี่กระไร
นี่นี่มาทายเพิ่นเบิ่งนะลูกพี่
แต่แม่มีอะไรอีกแม่มาวะ
นี่นี่นี่มาดู
มามีเหรอ
เนี่ย
อุ้ยมามี
เนี่ย
มามี
ทั้งหมดเลยนี่แม่หนอมากับนุ่นด้วย
อันนี้คนจีนนะนี่มามี
มามี
อันนี้ของแม่หน่องนะครับแม่บอกไปแม่
แม่น้องจ้า
มีอะไรบ้างแม่แม่ไปเมามันใส่ดิ
แต่ไปบอกอันนี้เอามาจากสวนจ้าอันนี้ก็คือไปเอามาจากร้านเบเกอรี่นะคะเพื่อให้ลูกๆโตเกียวได้ได้กิน ใหม่ๆจากเตานะคะ สดๆเลยค่ะ
อุ้ย
ย่านลูกเมื่อย
แม่ที่ดีนี่แหละคือแม่หน่อง แม่ที่ดีของประเทศขอนแก่นของโตเกียวมิวสิก
รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็รักลูกๆโตเกียวทุกคนค่ะมาให้กำลังใจเมื่อกี้ไปหาแม่แซมมา
ไปไปจุดหรอบอ
ไปอ่าเอาเงินไปทำบุญกับแม่แซมก็เลย
เออไปซอยแล้วแน่เราแหงกันนี่อยู่
ใช่ไปช่วยแม่แซมเรามื้อแม่กันสิไป
เขาเป็นนกไปจะไป
ใช่ พรุ่งนี้ก็จะไปกับแม่นกเดี๋ยวไปชวนแม่นกไปด้วย มาให้กำลังใจลูกชายแล้วนะคะ เอฟ ซี ชื่นใจแล้วเอาเดี๋ยวกอดให้เด้อผู้ใดอยากให้แม่น้องกอดกอดแล้วจ้า
กินนะครับกินข้าวเด้อ อาจจะเลทนิดนึงนะเพราะว่า อาจารย์อาจจะเลทนิดนึงเพราะว่าตากล้องเพิ่งตั้งของก็เลยอาจจะนิดนึง